ประกาศิตราชามังกร บทที่ สี่พันหกร้อยแปดสิบสอง การออกเดินทาง เมื่อเฉินปิงรีบไปที่เรือเหาะจีหยุนกำลังอธิบายเรือเหาะให้เหยาเหมยฟัง ฉันเห็นจียุนจับมือเหยาเหมยและสอนเธอทีละก้าวข้างหลังเหยาเหมย ใบหน้าของเหยาเหมยแดงเล็กน้อยแต่เธอก็สนุกกับมันมาก การเคลื่อนไหวของคนสองคนมีความใกล้ชิดกันมากสำหรับคนนอกพวกเขาดูเหมือนเป็นคู่รักหนุ่มสาว เนื่องจากพวกเขาเกี่ยวข้องมากเกินไป ทั้งสองคนจึงสังเกตว่าเฉินปิงมาถึงเรือเหาะแล้ว เอิม เมื่อเฉินปิงเห็นสิ่งนี้เขาสามารถไอได้เพียงสองครั้งเท่านั้น เมื่อได้ยินเสียงจียุนและเหยาเหมยก็แยกจากกันด้วยความตื่นตระหนก เมื่อเธอเห็นว่าเป็นเฉินปิงใบหน้าของเหยาเมยอก็แดงก่ำราวกับก้นลิง และเธอก็ไม่กล้าที่จะมองเฉินปิง ราวกับว่าเธอถูกจับได้ว่ามีความสัมพันธ์ชู้สาว จียุนยิ้มอย่างเชื่องช้าและพูดว่า คุณเฉินฉันกำลังสอนเหยาเหมยถึงวิธีควบคุมเรือเหาะ ไปที่ราชวงศ์เซี่ยวทันที เฉินปิงพูดกับจีหยุน เมื่อเห็นว่าเฉินปิงกังวลมากจีหยุนจึงถามว่า คุณเฉินมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า หยุดถามได้แล้วไปกันเถอะ หลังจากที่เฉินปิงพูดจบเขาก็เข้าไปในห้องของเรือเหาะ เขาไม่ต้องการรบกวนชีวิตที่ดีของจีหยุนในการติดตามเหยาเหมย ถ้าจีหยุนและเหยาเหมยได้อยู่ด้วยกันเฉินปิงก็จะกังวลน้อยลง ไม่เช่นนั้นเหยาเหมยคงจะติดตามเขาไปและเฉินปิงก็ไม่มีเวลามาสนใจเธอ เมื่อเข้ามาในห้องเฉินปิงเริ่มฝึกฝนและออร่ารอบตัวเขาก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เขาต้องใช้เวลาทั้งหมดเพื่อพัฒนาความแข็งแกร่งของเขา คุณไม่สามารถพึ่งพามิสเตอร์ชีได้เสมอไป มิสเตอร์ชียังบอกด้วยว่าเขาจะไม่ฆ่าศัตรูแทนเขา คุณต้องฆ่าศัตรูของคุณเอง คราวนี้ผู้คนจากห้องโถงที่สิบพบเสี่ยวหวงเชาอีกครั้ง ดูเหมือนนะว่าอีกฝ่ายไม่กลัวที่จะถูกทุบตี เฉินปิงตัดสินใจที่จะไม่แสดงความเมตตาในครั้งนี้ เฉินปิงได้รับการเลื่อนขั้นเป็นอาณาจักรมหายานระดับที่สอง แม้ว่าอาณาจักรของเขาจะพัฒนาอย่างรวดเร็วมาก แต่สิ่งที่เฉินปิงขาดมากที่สุดในตอนนี้ก็คือประสบการณ์ แม้ว่าเขาจะไปถึงอาณาจักรแล้วแต่ความเร็วในการฝึกฝนของเฉินปิงนั้นเร็วมากจนในการต่อสู้บางครั้ง เฉินปิงไม่มีประสบการณ์มาก บ่อยครั้งในอาณาจักรเดียวกันพระที่มีประสบการณ์การต่อสู้หลายปีจะแข็งแกร่งกว่าพระที่ไม่มีประสบการณ์ ขณะฝึกซ้อมเฉินปิงก็หยิบแผ่นหยกออกมาจากรูปแบบสวรรค์และโลกด้วย จากใบหยกทั้งสี่ใบเฉินปิงสามารถเปิดได้เพียงใบเดียวเท่านั้น ไม่สามารถเปิดใบหยกรูปแบบอื่นได้ และจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขาไม่สามารถเข้าไปได้ เขารู้ว่าเมื่อแผ่นหยกทั้งสี่แห่งรูปแบบสวรรค์และโลกถูกเปิด รูปแบบสวรรค์และโลกจะปรากฏขึ้น และจากนั้นเขาจะสามารถหาโอกาสที่จะทำลายรูปแบบนั้นได้ ตอนนี้เฉินปิงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการก่อตัวของสวรรค์และโลกอยู่ที่ไหน ไม่ต้องพูดถึงว่าจะทำลายมันได้อย่างไร เฉินปิงพยายามเจาะจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขาเข้าไปในรูปแบบที่สอง หยกหลุดทีละน้อย จิตสำนึกของเฉินปิงเป็นเหมือนด้ายเส้นเล็ก และเขาได้สำรวจช่องว่างของรูปแบบที่สองของหยกสลิปอย่างระมัดระวัง กระบวนการนี้เป็นเรื่องยากมากราวกับว่าเขากำลังแข่งกับเวลาและต่อสู้กับพลังที่มองไม่เห็นของผนึก เม็ดเหงื่อค่อยๆก่อตัวขึ้นบนหน้าผากของเขา แต่ดวงตาของเขาส่องแสงอย่างไม่ยอมใคร ในทุกความพยายามเฉินปิงสามารถสัมผัสได้ถึงพลังแห่งการผนึกที่เด้งกลับมา มันเป็นพลังโบราณและทรงพลังที่ดูเหมือนจะบรรจุกฎเกณฑ์และระเบียบไว้เมื่อโลกเปิดครั้งแรก อย่างไรก็ตามเฉินปิงไม่ได้ถอยกลับเขารวบรวมพลังทางจิตวิญญาณทั้งหมดของเขา ตั้งสมาธิไปที่จุดสูงสุดและประทับตราที่ดูเหมือนจะทำลายไม่ได้ซ้ำแล้วซ้ำอีก เมื่อเฉินปิงเกือบหมดแรงเขาก็ได้รับโอกาสอันละเอียดอ่อนทันที โอกาสนั้นเปรียบเสมือนดวงดาวที่สว่างที่สุดในท้องฟ้ายามค่ำคืน นำทางเขาให้ค้นพบจุดอ่อนของผนึก เฉินปิงรู้สึกมีความสุขและรวบรวมกำลังทั้งหมดของเขาทันทีเพื่อส่งผลกระทบสุดท้ายไปยังจุดนั้น บูม เสียงแผ่วเบาดังสะท้อนในทะเลแห่งจิตสำนึกของเฉินปิง ราวกับว่าในที่สุดผนึกก็ทนแรงกดดันไม่ไหวและพังทลายลง หลังจากนั้นทันทีข้อมูลจำนวนมหาศาลหลั่งไหลเข้าสู่ทะเลแห่งจิตสำนึกของเฉินปิง ซึ่งเป็นความลับทั้งหมดเกี่ยวกับแผ่นหยกครั้งที่สองขององค์การก่อตัวของสวรรค์และโลก บทที่ สี่พันหกร้อยแปดสิบสาม ความรู้สึก ในขณะที่จิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเฉินปิงค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในแผ่นหยกที่สองขององค์การก่อตัวอันยิ่งใหญ่ของสวรรค์และโลก ลมหายใจโบราณและความผันผวนก็กระทบใบหน้าของเขา ราวกับว่าเดินทางผ่านกาลเวลาและอวกาศ นำเขาเข้าสู่สถานการณ์ลึกลับและคาดเดาไม่ได้ ภายในแผ่นหยกแสงและอักษรรูนประสานกันก่อให้เกิดการก่อตัวที่ซับซ้อนและงดงาม การก่อตัวเหล่านี้หมุนอย่างช้าๆ ปล่อยพลังงานที่ผันผวนจนหยุดหัวใจ เฉินปิงหมกมุ่นอยู่กับโลกที่สร้างขึ้นจากการก่อตัว จิตใจของเขาเคลื่อนไหวไปตามแสงและเงาที่ไหลลื่น พยายามบันทึกทุกการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อนและเข้าใจความหมายเบื้องหลังแต่ละรูน เวลาดูเหมือนจะหมดความหมายที่นี่ เฉินปิงรู้สึกราวกับว่าเขากำลังสะท้อนกับโลก และทุกลมหายใจที่เขาหายใจเข้าไปก็เชื่อมโยงอย่างละเอียดกับรูปแบบโดยรอบ เขาเริ่มเข้าใจแก่นแท้ขององค์การก่อตัวอันยิ่งใหญ่ของสวรรค์และโลกอย่างค่อยเป็นค่อยไปมันไม่ได้เป็นเพียงรูปแบบที่ใช้สำหรับการกักขัง แต่ยังเป็นความเข้าใจอย่างลึกซึ้งและการประยุกต์ใช้กฎธรรมชาติของสวรรค์และโลกด้วย รูนแต่ละอันเป็นการจำลองกฎของสวรรค์และโลกที่แม่นยำ และการก่อตัวทั้งหมดเป็นชุดขององค์การจำลองเหล่านี้ ซึ่งสามารถระดมพลังของสวรรค์และโลกเพื่อให้ได้ผลที่เกือบจะน่าอัศจรรย์ ในการตระหนักรู้นี้เฉินปิงค้นพบว่าเพื่อที่จะเชี่ยวชาญและทำลายการก่อตัวอันยิ่งใหญ่ของสวรรค์และโลกอย่างแท้จริง ความแข็งแกร่งหรือทักษะเพียงอย่างเดียวนั้นยังไม่เพียงพอ กุญแจสำคัญอยู่ที่การรับรู้และการปฏิบัติตามพลังที่มองไม่เห็นระหว่างสวรรค์และโลก สิ่งที่เขาต้องทำไม่ใช่แค่เรียนรู้วิธีจัดเรียงหรือเปิดใช้งานรูปแบบดังกล่าวเท่านั้น แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือเรียนรู้วิธีอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนกับธรรมชาติและดึงพลังจากมันเพื่อต่อสู้กับสิ่งเหล่านั้นที่ละเมิดกฎแห่งธรรมชาติ ในขณะที่เฉินปิงหมกมุ่นอยู่กับความเข้าใจอันลึกซึ้งนี้ เวลาในโลกภายนอกก็ผ่านไปอย่างเงียบๆ ทันใดนั้นการสั่นสะเทือนที่รุนแรงได้ขัดขวางการไตร่ตรองของเขา เฉินปิงฟื้นจิตใจของเขาและพบว่าไม่เพียงแต่เขาสามารถเปิดแผ่นหยกชั้นสองได้สำเร็จเท่านั้น แต่สภาพจิตใจและความเข้าใจเกี่ยวกับรูปแบบของเขายังได้ก้าวกระโดดในเชิงคุณภาพอีกด้วย เฉินปิงไม่รู้ว่าเมื่อเขาทำลายแผ่นหยกรูปแบบที่สองก็เกิดปรากฏการณ์แปลกๆลงมาจากท้องฟ้าเหนือสวรรค์และโลกมนุษย์ และรังสีหลากสีก็ปรากฏขึ้นดูเหมือนว่าจะมีร่างเคลื่อนไหวอยู่ในแสง ราวกับว่ามันเป็นอีกโลกหนึ่ง อย่างไรก็ตามนิมิตนี้หายไปหลังจากนั้นเพียงครู่เดียว และมีคนไม่มากที่เห็นมัน แต่นี่ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้พระภิกษุจำนวนมากในสวรรค์และโลกมนุษย์ตกตะลึง ราวกับว่าก้อนหินขนาดใหญ่ถูกโยนลงไปในทะเลสาบอันเงียบสงบ พลังที่ซ่อนอยู่มากมายในสวรรค์และโลกมนุษย์ได้เปิดเผยตัวเองในเวลานี้ แต่เฉินปิงไม่รู้เรื่องนี้หลังจากยืดกล้ามเนื้อแล้วเขาก็เดินออกจากห้อง หลังจากเดินออกจากห้องเฉินปิงก็เห็น จี้หยุนและเหยาเหมยยืนอยู่บนดาดฟ้าเรือเหาะมองไปที่เส้นขอบฟ้าที่อยู่ห่างไกล ดูเหมือนจี้หยุนกำลังบอกอะไรบางอย่างกับเหยาเหมย เฉินปิงแค่ยิ้มและไม่รบกวนทั้งสองคน จี้หยุนติดตามเขาตลอดเวลาตอนนี้ที่เหยาเหมย อยู่กับเขาบางทีเขาอาจจะไม่เหงาเกินไป ยิ่งไปกว่านั้นเหยาเหมยก็ไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปและในที่สุดเธอก็มีจุดหมายปลายทาง เรือเหาะลงมาจากท้องฟ้าเหนือเซียวหวงเชาและค่อยๆร่อนลงสู่เมืองจักรพรรดิ เซียวหยวนชานเซียวเฟิงและเจ้าหน้าที่ของราชวงศ์เซียวต่างเข้าแถวเพื่อต้อนรับเขา สำหรับราชวงศ์เซียวเฉินปิงเป็นชายผู้สูงศักดิ์หากไม่มีเฉินปิงราชวงศ์เซียวว่าจะได้รับโชคนับพันปีจากนายซีได้อย่างไร ในเวลานี้หยุนหลี่ซึ่งอยู่นอกเมืองจักรพรรดิค่อยๆลืมตาขึ้นมายิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่าเขาอยู่ที่นี่ คุณรู้ได้อย่างไร ซื่อหลานถามด้วยความสับสน สัมผัสสิหยุนลี่ค่อยๆลุกขึ้นจากก้อนหินและร่างของเขาก็หายไปทันที ชีหลานยังชักจูงผู้คนให้ติดตามเขาและเข้าไปในเมืองจักรพรรดิด้วย เมื่อเฉินปิงพาจีหยุนและเหยาเหมยลงจากเรือเหาะเซียวหยวนชานและทุกคนก็ทักทายเขาทันที การต่อสู้ครั้งนั้นปราบปรามเหยาเหมย เธอไม่คาดคิดว่าเฉินปิงจะได้รับความเคารพนับถือขนาดนี้ในโลกแห่งสวรรค์และโลกนี้ คุณเฉินพระราชวังทั้งสิบนั้น เซียวหยวนซานรีบไปและกำลังจะบอกเฉินปิงเกี่ยวกับผู้คนที่มาจากห้องโถงที่สิบ บทที่ สี่พันหกร้อย แปดสิบสี่ การบทและการร้องเจี๊ยกเจี๊ยก แต่เฉินปิงโบกมือจากนั้นหันไปมองเข้าไปในความว่างเปล่าและพูดเบาๆไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วพวกเขาอยู่ที่นี่ ฉันเห็นแรงสั่นสะเทือนในความว่างเปล่าจากนั้นร่างของหยุนหลี่ก็ปรากฏขึ้นอย่างช้าๆถัดจากหยุนหลี่คือชิหลาน ด้านหลังพวกเขามีพระภิกษุชุดดำสิบสองคนซึ่งอยู่เหนือระดับที่ห้าของอาณาจักรมหายานแต่ละคนถือกระบี่และเต็มไปด้วยเจตนาฆ่า จั่วเทียนเจิ้งติดตามพระภิกษุชุดดำเหล่านี้แม้ว่าเขาจะออกไปไม่ได้แต่เขาก็ซ่อนตัวอยู่ห่างไกล เฉินปิงและหยุนหลี่มองหน้ากันและทั้งคู่ก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยในเวลาเดียวกัน อาณาจักรมหายานชั้นสอง หยุนหลี่ขมวดคิ้วและกล่าวว่า เพราะเขาได้รับข่าวว่าเฉินปิงเป็นเพียงนักบวชระดับเก้าในอาณาจักรความทุกข์ยากเขาจะกลายเป็นนักบวชระดับสองในอาณาจักรมหายานได้อย่างไร เขาคิดว่าเขาจำคนผิดแล้ว ท้ายที่สุดหยุนลี่ไม่เคยพบกับเฉินปิงเลย เมื่อเซียวหยวนซานเห็นสิ่งนี้เขาก็ตกตะลึงเมื่อสักครู่นี้เขาไม่ได้สังเกตเห็นมันแต่ตอนนี้เขาตระหนักได้ว่าภายในเวลาเพียงไม่กี่วันเฉินปิงก็ได้รับการเลื่อนขั้นไปสู่ระดับที่สองของอาณาจักรมหายานเหลือเชื่อ จั่วเทียนเจิ้งที่ตามมาข้างหลังตกใจมากจนกรามค้าง เฉินปิงคุณคุณกลายเป็นระดับที่สองของอาณาจักรมหายานได้อย่างไร จั่วเทียนเจิ้งชี้ไปที่เฉินปิงและพูดอย่างตะกุกตะกัก เฉินปิงไม่สนใจจั่วเทียนเจิ้งแต่มองไปที่หยุนลี่แล้วถามว่าคุณกำลังมองหาฉันอยู่หรือเปล่า ในเวลานี้จั่วเทียนเจิ้งไม่สามารถละสายตาจากเฉินปิงได้อีกต่อไป หยุนลี่พยักหน้าห้องโถงที่สิบหยุนลี่ หยุนลี่โค้งคำนับมือไปทางเฉินปิงอย่างสุภาพมาก ทุกคนที่ได้เห็นฉากนี้ต่างก็ประหลาดใจเล็กน้อยหยุนลี่ไม่ได้ต้องการแก้แค้นเฉินปิงจริงๆหรือ เขาดูสุภาพและไม่ฆ่าฟันเลย เฉินปิงตอบแทนมารยาทและพูดว่าเฉินปิง พี่เฉินเราคุยกันคนเดียวได้ไหม หยุนลี่กล่าวพี่เฉินแชทคนเดียวเกิดอะไรขึ้นเซียวหยวนชานและคนอื่นๆสับสนเล็กน้อย จริงๆแล้วแม้แต่เฉินปิงเองก็สับสนเล็กน้อยเขาไม่รู้ว่าหยุนลี่ขายยาชนิดใดในตำลึง เป็นไปได้ไหมว่าคนเหล่านี้จากห้องโถงที่สิบไม่ได้มองหาปัญหาสำหรับฉัน โอเคเฉินปิงพยักหน้าคุณเฉิน เซียวหยวนชานต้องการหยุดมันอย่างเร่งด่วน ท้ายที่สุดอีกฝ่ายก็อยู่ที่จุดสูงสุดของอาณาจักรมหายานระดับที่เก้าแม้ว่าตอนนี้เฉินปิงจะได้รับการเลื่อนขั้นเป็นระดับที่สองของอาณาจักรมหายานก็ตาม แต่การจัดการกับพระภิกษุในมหายานชั้นเก้านั้นคงไม่ง่ายขนาดนั้น และฉันไม่รู้ว่าอีกฝ่ายขายยาชนิดใดในตำลึงหากมีการฉ้อโกงเฉินปิงจะไม่ตกอยู่ในอันตรายใช่ไหม เฉินปิงโบกมือของเขาบอกเซียวหยวนชานะว่าไม่ต้องกังวลจากนั้นจึงทำท่าทางเชิญชวนไปทางหยุนลี่ ร่างของทั้งสองคนหายไปอย่างรวดเร็ว ในขณะนี้ผู้คนที่เหลือในราชวงศ์เซียวและผู้คนในห้องโถงที่สิบมองหน้ากันด้วยความตกตะลึง เมื่อตัวเอกทั้งสองจากไปแล้วก็ได้แต่รอไม่มีใครกล้าลงมือ ในขณะนี้เฉินปิงกำลังเดินเคียงบ่าเคียงไหล่กับหยุนหลี่ไม่มีวี่แววของความเป็นปรปักษ์ระหว่างพวกเขาทั้งสองตรงกันข้ามพวกเขาดูเหมือนเป็นเพื่อนเก่ามานานหลายปี คุณจะไม่ฆ่าฉันเหรอเฉินปิงพูดก่อน ทำไมฉันต้องฆ่าคุณด้วย หยุนหลี่ยิ้มเล็กน้อยแล้วกล่าวว่า ฉันฆ่าลอตต้า เฉินปิงไม่ได้ปิดบังอะไรเลยเขารู้ว่าลั่วต้ามาจากห้องโถงที่สิบและเขามีความสำคัญมาก แล้วไงล่ะหยุนลี่ยังคงยิ้มอยู่ ฉันฆ่าคนจากวังที่สิบของคุณถ้าคุณไม่มาหาฉันเพื่อแก้แค้นแล้วคุณมาหาฉันทำไม เฉินปิงทนไม่ไหวอีกต่อไป ผู้ชายคนนี้จะทำอะไรเนี่ย พูดตรงๆก็บ่น ฉันแค่ตามมาหาคุณเพราะฉันอยากรู้เกี่ยวกับคุณหยุนหลี่มองตรงไปที่เฉินปิงคุณมีรัศมีของสามเผ่าในตัวคุณคุณมีไฟสูงสุดของเผ่าปีศาจด้วยหรือไม่ คุณหมายถึงสิ่งนี้เหรอ เฉินปิงกางฝ่ามือออกและไฟปีศาจก็เริ่มฟาดลงบนฝ่ามือของเขา หลังจากเห็นปีศาจตัวนี้สีหน้าสงบของหยุนลี่ก็แสดงให้เห็นถึงความตกใจในที่สุดในเวลาเดียวกันมีดในมือของเขาดูเหมือนจะรู้สึกถึงพลังปีศาจและเริ่มสั่นสะท้าน บทที่ สี่พันหกร้อยแปดสิบห้า ฉันไม่รู้ คุณไม่ใช่ผู้ฝึกฝนปีศาจและไฟสูงสุดของปีศาจของคุณก็ไม่บริสุทธิ์ หยุนหลี่กดมีดยาวของเขาเบาๆแล้วพูดกับเฉินปิง เออรู้ได้ไงเฉินปิงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ไฟสูงสุดในปัจจุบันของเขาไม่ใช่ไฟสูงสุดของปีศาจบริสุทธิ์แต่เป็นการผสมผสานของไฟสูงสุดหลายลูก โดยไม่คาดคิดหยุนหลีสังเกตเห็นมันได้ในพริบตา ฉันเคยเห็นเผ่าพันธุ์อสูรบริสุทธิ์มาก่อนแต่มันไม่ได้เป็นแบบนี้ หยุนลี่กล่าวเฉินปิงขมวดคิ้วเล็กน้อยเขาไม่คาดคิดว่าคนจากวัดนี้จะมีปฏิสัมพันธ์กับเหยียนโมมาก่อน คุณซีที่อยู่ข้างหลังคุณเขาเป็นสมาชิกของกลุ่มปีศาจหรือเปล่า หยุนลี่ถาม ตอนนี้ที่เฉินปิงพบกับไฟสูงสุดของเผ่าปีศาจมีความเป็นไปได้มากที่ผู้สนับสนุนที่อยู่ข้างหลังเขาเป็นผู้ฝึกฝนปีศาจ เฉินปิงส่ายหัวไม่ แล้วเขาเป็นใคร หยุนลี่อยากรู้ว่าใครคือคนที่สามารถฆ่าลั่วต้าแล้วฟื้นคืนชีพได้คือใคร การฆ่าลอตต้าไม่ใช่เรื่องน่ากลัวถ้าเขาลงมือจริงๆเขาก็มีความสามารถในการฆ่านาโรตาได้ แม้ว่าทั้งคู่จะอยู่ที่จุดสูงสุดของระดับที่เก้าของอาณาจักรมหายานแต่หยุนลี่ก็เป็นบุตรชายของปรมาจารย์แห่งห้องโถงที่สิบ ดาบที่อยู่ในมือของเขาไม่ใช่สิ่งที่ผู้บูชาลอตตาสามารถครอบครองได้ เมื่ออาณาจักรเหมือนกันการแข่งขันจึงเป็นเรื่องของประสบการณ์และอาวุธเวทมนต์ แต่การฆ่าโลตาแล้วทำให้เขาฟื้นคืนชีพนั้นค่อนข้างจะอุกอาจ บางอย่างที่แม้แต่พ่อของเขาซึ่งเป็นหัวหน้าห้องโถงที่สิบก็ยังทำไม่ได้ ฉันไม่รู้ เฉินปิงยังคงส่ายหัว หยุนหลี่ขมวดคิ้วและจ้องมองไปที่เฉินปิง คุณไม่รู้ว่าใครเป็นผู้สนับสนุนของคุณ หยุนลี่ไม่เชื่อสุดท้ายคุณซีคือคนที่ปกป้องเฉินปิง เฉินปิงจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าอีกฝ่ายคือใคร แต่เฉินปิงไม่ได้พูดอะไรเลยเขาไม่รู้จริงไม่รู้จริงว่านายเฉินคือใคร เฉินปิงเคยอยากรู้อยากเห็นมากและอยากค้นหาตัวตนของมิสเตอร์ชิมาโดยตลอด แต่ตอนนี้เฉินปิงไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลย เขารู้แค่ว่ามิสเตอร์ซี่คือหนึ่งในคนที่ดีที่สุดสำหรับเขา ไม่มีอะไรสำคัญอีกแล้ว ฉันไม่รู้ เฉินปิงส่ายหัวอีกครั้ง หยุนลี่มองไปที่เฉินปิงและไม่ได้ถามคำถามอีกต่อไป ไม่ว่าเฉินปิงจะไม่รู้จริงๆหรือไม่อยากบอกเขาก็ตามหยุนลี่รู้ดีว่าหากเขายังคงถามต่อไป ก็จะไม่เกิดผลลัพธ์ คุณไม่ใช่พระจากโลกแห่งสวรรค์และมนุษยชาติเหรอ จู่ๆหยุนหลี่ก็ถามขึ้น เฉินปิงตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงพยักหน้า เขาไม่เข้าใจว่าหยุนลี่มองเห็นได้อย่างไรว่ามันไม่ต่างอะไรถ้าเขาติดตามพระจากสวรรค์และโลกมนุษย์ ไม่เคยมีใครสงสัยเลยว่าตนไม่ใช่พระภิกษุในโลกแห่งสวรรค์และมนุษยชาติ แต่หยุนลี่เห็นมันเป็นครั้งแรกเมื่อเขาเห็นเขา ต้องบอกว่าดวงตาของผู้ชายคนนี้มีพิษจริงๆ อยากรู้ว่าฉันคิดได้ยังไง หยุนลี่ถาม เฉินปิงไม่พูดอะไรและไม่แสดงออก เขาไม่ต้องการทำตามความคิดของหยุนลี่ที่จะควบคุมเขา เมื่อเห็นว่าเฉินปิงไม่ตอบสนองหยุนลี่จึงพูดต่อ เพราะในโลกแห่งเทพเจ้าและมนุษย์ จะไม่มีอัจฉริยะเช่นคุณไม่ต้องพูดถึงพระเช่นคุณที่กระโดดและกระโดดต่อสู้ คุณเป็นอาณาจักรมหายานระดับสอง แม้ว่าคุณจะเป็นอัจฉริยะก็ตาม หากคุณสามารถเอาชนะอาณาจักรมหายานระดับที่สามหรือสี่ได้ คุณถือว่าไม่น่าเชื่อ แต่คุณสามารถฆ่าพระภิกษุที่จุดสูงสุดของอาณาจักรมหายานระดับเก้าได้ คุณเป็นคนนิสัยไม่ดีในโลกของเทพเจ้าและมนุษย์จะไม่มีสักคนเดียว หยุนลี่พูดอย่างมั่นใจมาก และเมื่อเห็นท่าทางมั่นใจของหยุนลี่ เฉินปิงก็แค่ยิ้ม ในฐานะสมาชิกของเผ่าเทพความมั่นใจในตนเองของหยุนลี่นั้นถูกยับยั้งมากที่สุด ท้ายที่สุดแล้วพระศักดิ์สิทธิ์ล้วนแต่หยิ่งผยองและหยิ่งผยอง คาดว่าเมื่อมีคนอื่นมาพวกเขาจะไม่พูดคุยกับเฉินปิงเกี่ยวกับเรื่องนี้และเริ่มต่อสู้โดยตรง ถามฉันได้แล้วมันยุติธรรมเท่านั้น หยุนลี่พูดกับเฉินปิง วัดของคุณเป็นองค์กรแบบไหน เป้าหมายของคุณคืออะไร เฉินปิงถาม เฉินปิงยังอยากรู้อยากเห็นมากเกี่ยวกับวัดแห่งนี้ที่ประกอบด้วยเทพเจ้า และอยากรู้ว่าวัดนี้เป็นองค์กรแบบไหน วัดนี้มีจุดประสงค์อะไรเกี่ยวข้องกับสงครามระหว่างเทพกับปีศาจหรือไม่ บทที่ สี่พันหกร้อยแปดสิบหก หมาตัวใหญ่ ฉันไม่รู้ หยุนลี่ส่ายหัว เฉินปิงตกตะลึงแล้วถามต่อไปว่า ใครคือเจ้าแห่งวิหารของคุณนอกจากวัดทั้งสิบของคุณแล้ววัดอีกเก้าแห่งอยู่ที่ไหน ไม่มีความคิด หยุนลี่ยังคงส่ายหัว เฉินปิงมองไปที่หยุนลี่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสงสัย ผู้ชายคนนี้พยายามเลียนแบบตัวเองแล้วบอกว่าเขาไม่รู้อะไรเลยเหรอ ฉันไม่รู้จริงไม่รู้จริงฉันไม่รู้ตัวตนของนายซี ไม่ใช่เรื่องโกหก ถ้าอย่างนั้นคุณควรจะรู้ว่าความแข็งแกร่งของเจ้านายในวังของคุณคืออะไรใช่ไหม เฉินปิงถามต่อ หยุนลี่ยังคงส่ายหัว ฉันไม่รู้ฉันไม่คิดว่าพ่อจะรู้ไม่ใช่ว่าฉันไม่ต้องการตอบคำถามของคุณ แต่ฉันไม่สามารถตอบได้ ฉันเข้าใจ เฉินปิงมองดูสีหน้าของหยุนลี่และรู้ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้โกหก วัดนี้ควรมีลำดับชั้นมากดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้และเป็นไปไม่ได้เลยที่คนด้านล่างจะเข้าใจสิ่งที่อยู่เบื้องบน ท้ายที่สุดแล้วในบรรดาวัดต่างๆห้องโถงที่สิบนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต่ำที่สุด ตอนนี้เราได้รู้จักกันและบรรลุเป้าหมายแล้ว ออกไปได้ไหม เฉินปิงถาม หยุนลี่บอกว่าเขาแค่อยากพบเขาแต่เขาเป็นใคร เมื่อเห็นและเข้าใจแล้วจึงออกไปได้ จู่ๆฉันก็รู้สึกคันและอยากแข่งขันกับคุณตราบเท่าที่ฉันทำได้ หยุนลี่อยากลองจริงๆว่าเฉินปิงสามารถสังหารจุดสูงสุดระดับเก้าของอาณาจักรมหายานได้หรือไม่ แต่ถ้าเขาลงมือหยุนลี่กลัวว่ามันจะเป็นเรื่องจริง เขาจะต้องตายแน่ นั่นเป็นเหตุผลที่เขาเสนอให้แข่งขันกับเฉินปิง การแข่งขันแบบจุดต่อจุดสามารถทดสอบความแข็งแกร่งของเฉินปิงได้โดยไม่ทำให้ตัวเองตกอยู่ในอันตราย เฉินปิงมองไปที่หยุนหลี่และหัวเราะโดยตรง เขาได้เห็นผ่านความคิดเล็กๆน้อยๆของหยุนหลี่แล้ว แต่เฉินปิงไม่กลัวดังนั้นเขาจึงพยักหน้าและพูดว่า เอาล่ะ แต่ฉันมีเงื่อนไข เฉินปิงไม่สามารถปล่อยให้หยุนหลี่ใช้ประโยชน์จากเขาโดยเปล่าประโยชน์ ผู้ชายคนนี้ใจร้ายและเฉินปิงก็ไม่ใช่คนโง่เช่นกัน เงื่อนไขอะไร หยุนลี่ถาม มาเสี่ยงโชคกันดีกว่า ถ้าเราแค่แข่งขันกันมันก็ไร้ความหมาย เฉินปิงกล่าว เอาละแต่ฉันออกมาอย่างเร่งรีบและไม่ได้นำทรัพยากรมามากนัก ฉันมีหินวิญญาณนางฟ้าเพียงหนึ่งหมื่นก้อนในถุงเก็บของนี้ฉันสงสัยว่าจะโอเคไหม หยุนลี่หยิบถุงเก็บของออกมาแล้วพูดว่า แม่ง เมื่อเฉินปิงได้ยินสิ่งนี้เขาก็สาปแช่งชายร่างใหญ่ในใจทันที จากนั้นเขาก็มองไปที่หยุนหลี่แล้วพูดว่า ถึงแม้ศิลาวิญญาณอมตะหมื่นก้อนจะไม่มาก แต่ก็แทบจะไม่พอ แม้ว่าเฉินปิงจะตกใจกับศิลาวิญญาณอมตะหมื่นก้อน แต่เขาไม่สามารถแสดงออกมาได้ ในเมื่อคุณทำได้มาเริ่มกันเลยแต่จำไว้ว่าถ้าคุณทำร้ายฉันจนถึงที่สุดฉันจะไม่ให้หินนางฟ้าแก่คุณด้วยซ้ำ หยุนลี่เตือนอีกครั้ง เฉินปิงไม่ต้องสงสัยเลยว่าคู่ต่อสู้อยู่ที่ระดับเก้าของอาณาจักรมหายาน แต่เขาบอกเขาครั้งแล้วครั้งเล่าให้หยุดทำร้ายเขา เกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องกังวลเราจะบรรลุเป้าหมายแน่นอน เฉินปิงพยักหน้า เมื่อเฉินปิงพูดจบทั้งสองก็ขยับตัวและตีตัวออกห่างทันที ทันใดนั้นบรรยากาศก็เริ่มตึงเครียด อากาศโดยรอบดูเหมือนจะเย็นลงและแม้แต่สายลมก็หยุดลงเพียงรอให้การต่อสู้อันแสนวิเศษเกิดขึ้น เฉินปิงสูดหายใจลึกดวงตาของเขาเฉียบคมราวกับนกอินทรีและพลังทางจิตวิญญาณในร่างกายของเขาก็พุ่งสูงขึ้น ราวกับว่าแม่น้ำได้พังทลายฝั่งและไม่สามารถหยุดยั้งได้ เขาค่อยๆยกมือขวาขึ้นโดยหงายฝ่ามือขึ้นและด้วยการสวดมนต์แผ่วเบาดาบยาวที่เรียบง่ายและสง่างามก็ค่อยๆควบแน่นออกมาจากความว่างเปล่านั่นคือดาบสังหารมังกรของเฉินปิง ดาบดาบเรืองแสงด้วยแสงสีเขียวจางๆและมีเสียงคำรามของมังกรแผ่วเบาเผยให้เห็นรัศมีที่ครอบงำซึ่งสามารถฆ่าทุกสิ่งและมีอำนาจทุกอย่าง เมื่อหยุนหลีเห็นสิ่งนี้ม่านตาของเขาก็หดตัวลงอย่างกระทันหันด้วยสีหน้าของเขาที่ไม่น่าเชื่อ ในฐานะบุตรชายของปรมาจารย์คนที่สิบของวิหาร เขามีความรู้กว้างขวางดังนั้นเขาจึงรับรู้ถึงพลังพิเศษของดาบสังหารมังกรโดยธรรมชาติ นี่คือ นี่คือดาบของคุณเหรอ เสียงของหยุนหลี่สั่นเทาและเห็นได้ชัดว่าเขาตกใจมากที่เฉินปิงหยิบดาบสังหารมังกรออกมา บทที่ สี่พันหกร้อยแปดสิบเจ็ด คุณกำลังเล่นตลกกับฉัน ใช่แล้วนี่คือดาบสังหารมังกร เฉินปิงยิ้มอย่างสงบและยืนถือดาบอยู่ในมือ ล้อมรอบด้วยพลังทางจิตวิญญาณราวกับดาบที่ไม่มีใครเทียบได้ที่กำลังจะถูกปลดออกจากฝัก ไม่น่าแปลกใจเลยที่เธอสามารถฆ่านาโรตะได้ ดูเหมือนว่าจะเกี่ยวข้องกับดาบของคุณ แต่ดาบในมือของฉันไม่ใช่ของตาย พลังทางจิตวิญญาณในร่างกายของหยุนหลีก็เดือดพล่านเช่นกัน และดาบยาวในมือของเขาก็เปล่งประกายอย่างสดใส ราวกับว่ามีเปลวไฟลุกโชนกระโดดขึ้นไปบนดาบ การต่อสู้กำลังจะปะทุขึ้นร่างของหยุนหลีกลายเป็นกระแสแสงและพุ่งเข้าหา เฉินปิงอย่างดุเดือดพร้อมกับเสียงลมคำรามและเปลวไฟที่ลุกโชติช่วง เฉินปิงหมุนตัวเบาๆและเหวี่ยงดาบสังหารมังกรเบาๆแสงของดาบนั้นราวกับมังกรทำให้การโจมตีของหยุนหลีเป็นกลางอย่างช่ำชอง ในเวลาเดียวกันปลายดาบแตะพื้นเบาๆและดีดตัวกลับด้วยพลังโจมตีจุดสำคัญของหยุนหลี พวกเขาทั้งสองเดินไปมาเงาของดาบพันกันและการปะทะกันทุกครั้งก็มาพร้อมกับเสียงคำรามทำให้เกิดคลื่นอากาศขึ้นเป็นชั้นและพื้นที่โดยรอบดูเหมือนจะถูกฉีกออกจากกันด้วยพลังนี้ ดาบของหยุนลี่มีพลังที่ไม่มีใครเทียบได้ ในขณะที่ดาบสังหารมังกรของเฉินปิงนั้นว่องไวมาก บางครั้งมันก็กลายเป็นมังกรสีเขียวและทะยานผ่านสวรรค์ทั้งเก้า บางครั้งมันก็กลายเป็นฝนดาบสุญญากาศซึ่งทำให้เวียนหัวเมื่อมองดู เมื่อเวลาผ่านไปการต่อสู้เริ่มเข้มข้นขึ้นและความเร็วและความแข็งแกร่งของคนทั้งสองก็เพิ่มขึ้นจนสุดขีด ทุกการเผชิญหน้าก็น่ากลัว แม้ว่าระดับของหยุนหลี่จะสูงกว่าเฉินปิง แต่เขาก็ค่อยๆตกอยู่ในความเสียเปรียบเมื่อเผชิญกับความคมของดาบสังหารมังกรและทักษะดาบอันประณีตของเฉินปิง ในที่สุดหลังจากการปะทะกันอย่างดุเดือด หยุนลี่ก็บังเอิญจับจุดบกพร่องได้ และถูกเฉินปิงจับไว้ ดาบสังหารมังกรนั้นเหมือนกับงูวิญญาณที่ออกมาจากรูของมัน เจาะการป้องกันของหยุนลี่ในมุมที่น่าทึ่ง ปลายดาบแตะไหล่ของหยุนลี่เบาๆทิ้งรอยดาบตื้นๆ จากนั้นเฉินปิงก็เก็บฝักดาบอย่างรวดเร็วและทุกอย่างก็กลับมาที่จะสงบ ฉันแพ้ หยุนลี่เลิกดาบแล้วยืนมองดูรอยดาบบนไหล่ของเขา ไม่มีความลังเลในดวงตาของเขา มีแต่ร่องรอยของความโล่งใจและความชื่นชมในดวงตาของเขา เฉินปิงยิ้มเล็กน้อยหยิบดาบเข้าฝักแล้วพูดว่า ฉันเห็นด้วยความแข็งแกร่งของคุณก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน ถ้าคุณไม่ชี้ให้เห็นผลลัพธ์ก็จะยังไม่ทราบผล เมื่อได้ยินสิ่งนี้หยุนหลี่ก็ยิ้มอย่างเต็มที่หยิบหินวิญญาณอมตะหนึ่งหมื่นก้อนออกจากถุงเก็บของของเขา แล้วโยนมันให้เฉินปิง ฉันยินดีที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ วันนี้คุณทุบตีฉันเพียงครึ่งก้าว หินวิญญาณอมตะนี้เป็นของคุณ เฉินปิงจับหินวิญญาณนางฟ้าได้และรู้สึกถึงพลังทางจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ที่มีอยู่ในนั้น และอดไม่ได้ที่จะรู้สึกมีความสุขแอบๆรวยได้เฮงจริงๆ หินวิญญาณนางฟ้าหมื่นก้อนตอนนี้ฉันมีทรัพยากรที่จะฝึกฝนต่อไปในภายหลัง เฉินปิงเอาชนะหยุนหลี่ได้เพียงครึ่งเดียวเพราะเขาไม่ต้องการให้หยุนหลี่เดาความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขา ปัง ในขณะนี้เสียงแตกหักก็ดังก้องไปทั่วโลก จากนั้นมีดในมือของหยุนหลี่ก็แอตกออกเป็นหลายชิ้นและล้มลงกับพื้น หยุนลี่เหลือเพียงด้ามมีดในมือซึ่งดูตลกมาก เมื่อมองดูด้ามมีดในมือหยุนลี่ก็เงียบไปนาน ย่า ทันใดนั้นภาษาหยาบคายก็หลุดออกมาจากปากของหยุนลี่ เฉินปิงยิ้มเล็กน้อย ฉันขอโทษจริงๆ มีดของคุณอ่อนแอเกินไป ในขณะนี้หยุนลี่รู้สึกไม่สบายราวกับว่าเขากินแมลงวัน เขาคิดว่าเฉินปิงเอาชนะเขาได้เพียงครึ่งกระบวนท่า แต่เขาไม่คาดคิดว่าช่องว่างระหว่างพวกเขาจะไกลเกินไป อาวุธในมือไม่อยู่ในระดับเดียวกันอีกต่อไป หากมีการต่อสู้ระหว่างความเป็นความตายจริง ฉันกลัวว่าตอนนี้หัวของเขาจะเปลี่ยนไปแล้ว คุณล้อเล่นฉันเหรอ หยุนลี่มองเฉินปิงด้วยความโกรธ คุณไปเริ่มพูดถึงเรื่องนี้ตั้งแต่ไหน ทำไมฉันถึงหลอกคุณ เฉินปิงยักไหล่อย่างช่วยไม่ได้ เราไม่ได้ยุติข้อตกลงของเราใช่ไหม ถ้าเจ้าทำให้ข้าเจ็บแม้แต่นิดเดียว ข้าก็ไม่สามารถให้ศิลาวิญญาณอมตะแก่เจ้าได้ หยุนลี่กล่าว ฉันไม่ได้ทำร้ายคุณ แค่มีดของคุณไม่แข็งแรงและฉันไม่ได้บอกว่ามันทำร้ายคุณไม่ได้ เฉินปิงอธิบาย เมื่อเห็นเฉินปิงเช่นนั้นหยุนลี่ก็ทำได้แค่ฟันและกลืนมันลงท้อง หินวิญญาณนางฟ้าทั้งหมดมอบให้กับเฉินปิง และตอนนี้มันไม่มีประโยชน์ที่จะพูดอะไร ไม่ต้องพูดถึงว่าไม่มีการเอ่ยถึงอาวุธในตอนแรก